สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำยำแซ่บๆกินกันนะคะ ยำรวมมิตรนะคะยำรวมนะคะยำรวมของเราก็จะมีนะคะ วัตถุดิบนะคะ หมูยอนะคะ หั่นแล้วก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูอัดนะคะ ปูอัดค่ะ ปูอัดค่ะ ข้าวโพดค่ะ ฮอทดอกนะคะ เห็ดค่ะ เห็ดเข็มทองนะคะ ลวกเรียบร้อยแล้ว หอมแดงนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ มะนาวนะคะ พริกค่ะตำเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้า น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เราก็มาลงมือทำน้ำยำกันเลยนะคะ พริกที่เราตำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะ ครึ่งทัพพีค่ะ ปลาร้านะคะเขย่าเสียก่อนนะคะ เพราะว่าปลาร้าเราตั้งไว้นานๆเขานอนก้นเนาะ หนึ่งทัพพีนะคะ ปลาร้าหนึ่งทัพพีค่ะยำเยอะนะคะ น้ำปลานะคะ ขอครึ่งทัพพีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมเนาะ น้ำตาลค่ะหนึ่งช้อนค่ะ มะนาวค่ะ อืม แซ่บมากเขาบอก ลงเลยนะคะ ฮอทดอกค่ะ ตามด้วยหมูยอนะคะ ปูอัดข้าวโพด ใส่ไปเลยค่ะ เห็ดนะคะ หอมแดงค่ะ ผักชีฝรั่ง สักคำไหมคะ แซ่บๆยั่วๆนะคะ